สวัสดีครับท่านที่เคารพครับขออนุญาต <coughs> นำเรียนต่อจากเมื่อวานอีก สักเล็กน้อยนะครับ พี่น้องที่เคารพครับเรื่องของคุณองซานซูจีก็ว่ากันไปเวลานี้ต้องขอขอบคุณคนไทยที่รักประชาธิปไตยได้ประณามการกระทำของรัฐบาลพม่าไปค่อนข้างจะเยอะมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น UN หรือองค์กรต่างๆทั่วโลกเขางงกันไปทั้งประเทศนะครับขอบคุณจริงๆพี่น้องที่สนับสนุนให้ มีการใช้ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนผลิตภัณฑ์ งอกเงยงอกงามพืชผลผลิตกล้วยอ้อยผลหมากรากไม้ลำไยกล้วยส้มมะละกอเต็มไปหมดแล้วครับโดยเฉพาะนาข้าว สุดยอดครับพี่น้องครับขอบคุณครับที่สนับสนุน สินค้า ของพีทีวีปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้ดีจริงๆใช้ได้อยู่ยังยั่งยืนกับพี่น้องเกษตรกรผู้รักประชาธิปไตยทุกผู้ทุกนามขอให้ร่ำให้รวยในปีใหม่นี้นะครับพี่น้องที่เคารพครับเมื่อวานผมได้พูดทิ้งค้าง ไว้พอสมควรว่าผู้นำรัฐบาล <coughs> ผู้นำทหารพม่าเนี่ยนะครับ ผมบอกไปเลยว่าคนที่มาพบ และก็มาศึกษาเรียนรู้แนวคิดการปฏิวัติรัฐทหารการทดแทนบุญคุณแผ่นดินทดแทนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เกิดมาทั้งทีก็อย่าให้เสียชาติเกิดนะครับถ้าทหารเกิดมาทั้งทีก็อย่าลืมนะครับต้องทดแทนแผ่นดินประเทศชาติจะชิบหายไว้ปวงยังไงไม่รู้คอยดูนะครับอนาคตของพม่าที่ก็ขอเวลา1 ปีนะครับไม่รู้จะรักษาคำมั่นสัญญามีสัจจะเหมือนกับผู้นำประเทศของประเทศไทยหรือไม่ยังไม่ทราบได้นั่นเขาบอกว่าขอเวลาอยู่ไม่นานไม่นานจริงๆครับขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย เบ็ดเสร็จแล้วก็จะจากลาและจะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนรัฐบาลพม่าเขาขอเวลา1 ปีไม่รู้จะอยู่ได้สักเนิ่นนานเท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะ ทำลายสถิติโอลิมปิกแล้วครับเที่ยวนี้ผมว่านะครับเพราะเขามีบทเรียนมาแล้วก็ว่าตอนที่องซานซูจีมาบริหารประเทศเนี่ยพวกทหารพม่าอดอยากปากแห้งกันโอ้โหคลางกันประอืดประอมลูกเมียเดือดร้อนไม่โอ้โหเอาเป็นว่าเดือดร้อนกันเป็นแถบเลยครับโดยเฉพาะพวกทหารพม่า เหมือนกับรัฐบาลไทยนะครับเขาบอกว่าจะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนภายในเร็ววันนี้แหละครับใกล้ๆนี้คืนมันลืมไปแล้วครับไอ้พวกทหารสันดานเนี่ยขี้ลืมครับ ทรยศเนรคุณบุญคุณผู้ ให้ข้าวให้น้ำ เนี่ยแหละครับสันดานทหารพม่าเหมือนกันทั่วโลกแหละครับไม่ใช่ว่าประเทศหนึ่งประเทศใดโดยเฉพาะประเทศไทย ผมยอมรับนะครับรัฐบาลประเทศไทยเนี่ยเธอท่านทั้งหลายก็ท่านปฏิวัติมาโอ้โห น่าสงสารครับ น่าสงสารจริงๆมีผู้ใหญ่กับผมท่านหนึ่งเขาพูดว่า เชื่อผมเถอะ คุณประยุทธ์เนี่ยรู้ทุกอย่างว่าใครคนไหนโกงและคนไหนไม่โกงประเทศคุณประยุทธ์ก็รู้นะครับนายกรัฐมนตรีไทยนี่ฉลาดแต่ว่าเราโง่เองนะครับพี่น้องที่เคารพครับผมพูดให้ฟังเรื่อง นิดเดียว ทหารพม่าเนี่ยได้มาพบ <coughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไทยในเวลาหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆก็ได้ท่านถึงแก่ สัญญกรรมไปแล้วคือพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นี่เป็นทหารคนนี้อย่าเอ่ยชื่อเลยนะครับขออนุญาตแกไม่เอ่ยนามทหารคนนี้ที่เป็นผู้นำปฏิวัติพม่าเนี่ย เสมือนหนึ่งเป็นลูกบุญธรรมของพลเอกเปรมเลยนะครับได้รับคำสั่งคำสอนคำอะไรต่างๆแล้ว ทางการบ้านการเมืองทางการทหารมาจากพลเอกเปรมเต็มกระเป๋าเลยแล้วครับ วันดีคืนดีเธอก็ปฏิวัติพม่าแล้วก็ปฏิวัติง่ายที่สุดก็เหมือนที่ผมบอกว่าปฏิวัติ ปู <laughs> ปูมันไม่มีเลือด คือนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรยิ่งปฏิวัติคุณองซานซูจีด้วยแล้ว ไม่มีอะไรเลย ชกมวยก็ไม่เป็นนะพูดง่ายๆนะครับ ผู้หญิงผู้ชายขึ้นบนเวทีมวยเนี่ยเอาเป็นว่าถึงจะเก่งมาแค่ไหนก็ส่วนมากก็สู้นักมวยผู้ชายไม่ได้ละครับเหมือนกันนะครับรัฐบาลทหาร หน้ามัน นะครับเหมือนกับรัฐของคนไทยแหละครับ ตั้งมากับมือมันก็ปฏิวัติได้เหมือนกันเลยนะครับพี่น้องครับสันดาน มัน เดรัจฉานหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเพราะว่าในรัฐบาล <coughs> ประเทศพม่าเนี่ยมันมีกลุ่มหนึ่งเขาว่ากลุ่มรัฐฉานกลุ่มรัฐฉานเขามีแต่ว่านั่นทหารท่านยอดศึกนะครับหรือใครต่อใครเลยไปชื่อนามแล้วเขาก็ มีเจตนา <coughs> เพื่อดูแลตัวเองเพราะว่ารัฐบาลกลางของพม่าเนี่ยไม่ค่อยเยียวยาดูแลอะไรที่เป็นเรื่องประชาชนทั้งมีกลุ่มมีก๊กมีเหล่าขึ้นมากมายในประเทศพม่าวันนี้ <coughs> พม่า ทรัพย์ในน้ำสินในดินมันเยอะนะครับเพชรพลอยนะครับทองคำน้ำมัน เป็นที่ล่อตาล่อใจนะครับ พี่น้องครับรู้ไหมลูกหลานของทหารพม่าเนี่ยนะครับ ใช้เฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะรถราเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งกายนะครับ <coughs> ทองหยองเต็มตัว สินค้าผลิตภัณฑ์หรูๆดีๆมีชื่อมีเสียงแบรนด์เนมทั้งนั้นแหละครับนะครับรถยนต์ก็ Mercedes-Benz นะครับ Porsche หรือว่า ไอ้ที่เหมือนกับไอ้ลูกกระทิงแดง มันไปขับไอ้พวกเฟอร์รารี่อะไรพวกนั้นแหละครับ มันราคาเป็น10 ล้านทั้งนั้นแหละครับ นั่นแหละครับลูกพวกทหารพม่าญาติโกโหติกาของทหารพม่าเนี่ยใช้ สินค้าพวกนี้ทั้งนั้นหรูๆทั้งนั้นนะครับ แต่ประชาชนเห็นไหมล่ะครับ หนีหัวซุกหัวซุนข้ามแม่น้ำว่ายน้ำมาโดนจับบ้างโดนขังบ้างมาเป็นแรงงานเถื่อนบ้างอยู่แถวสมุทรสาครบ้างอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วครับเอาง่ายๆเพราะประเทศเขาขาดความสงบเวลานี้ <coughs> ทหารพม่าได้รับการติดต่อประสานงานจากประเทศจีนจากประเทศอินเดียมาโอ้โหฟูมฟักในเรื่องผลประโยชน์โพดผลในเรื่องของทรัพยากรประเทศพม่าเนี่ยโอ้โหพี่น้องครับพม่ามีทรัพยากรเยอะนะที่จริงเนื้อที่ดินแดนกับไทยกับพม่าเนี่ยใกล้เคียงกันไม่มากไม่น้อยกันเท่าไหร่ละครับ แต่ว่าทรัพย์สินในเวลานี้พม่าเขายังมีเยอะจริงๆครับเยอะมากๆผมก็เลยเห็นก็สันดานพม่า <coughs> ทหารพม่าเนี่ย ได้รับอิทธิพลก็เหมือนกับได้รับอิทธิพลใครอยู่ใกล้ชิดป๋าเปรมที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนกันหมดหลักคิดแนวคิดกรอบคิดชุดความคิดเนี่ยเหมือนกันคือยึดอำนาจตอบแทนทดแทนบุญคุณแผ่นดินนี่พี่น้องดูสิครับประเทศไทย จะตายโหงตายหาชิบหายกันเป็นวายป่วงเนี่ยไม่เกี่ยวแต่ผู้นำประเทศผู้บริหารประเทศ เห็นไหมครับเข้ามาเพื่อปราบโกงปราบโกงปราบโกงเวลานี้โอ้โหบ่อนกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ แรงงานเถื่อนอะไรเยอะแยะไปหมดโต๊ะบอนโต๊ะโอ้ ขายยาอียาเคยาบ้ากันเต็มบ้านเต็มเมือง ไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ใครนั่งอยู่ตรงไหนในรัฐบาลที่มีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวดองหนองยุ่ง <coughs> ก็เห็นกันอยู่แล้วครับแต่ที่ทุกคนผู้ใหญ่ก็พูดให้ผมฟังแล้วคุณประยุทธ์แค่รู้ครับว่าใครเป็นคน โกงใครเป็นคนไม่โกงพูดง่ายๆคุณประยุทธ์รู้หมดแหละครับคนไหนโกงคนไหนไม่โกงรู้แต่คุณประยุทธ์ไม่ทำ ผมก็เชื่อว่าเอ๊ะอย่างนี้คุณไม่ไหวเลยนะครับผมจะใช้คำพูดของ ใครก็ได้ เหมือนกับนายพวกนายความใหญ่ๆผมก็จะบอกว่านายกจำไม่ดีนะครับนายก ไม่รู้นายกไหนนะครับเฮงซวยจริงๆห่วยแตกจริงๆจริงๆครับเสงเคร่ง นายกเสงเคร่งจริงๆครับ นายกเฮงซวยนายกห่วยแตกนายกสังกบวยมันไม่ได้ จนกระทั่งเวลานี้ทหารพม่า เลียนแบบ คอยดูนะครับ พม่าเริ่มจะดีไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ อะไรนะครับระหว่างชายแดนแม่สงแม่สอดทวงสวายเนี่ยโอ้โหล่ำซ้ำ โควิด ระบาดอย่าง แต่คนที่อิ่มหมีพีมันพูนสุขก็คือพวกทหารที่มันทำการปฏิวัติมันทำการรัฐประหารนั่นแหละครับพี่น้องที่เคารพครับประชาชนจะอดอยากตายเขาดูพม่านะครับ ที่หนีมาหัวซุกหัวซุนหนี เก็บหอมรอมริบได้เงินพันครึ่งพันหมื่นครึ่งหมื่นก็มายัดเยียดใส่กระเป๋าให้เจ้าหน้าที่ของรัฐประเทศไทยเนี่ยนะครับ เอาหูไปนาเอาตาไปได้ข้ามแม่น้ำข้าม ชายแดนที่ซึ่งเป็นเขาเรียกชายแดนธรรมชาติหนีเข้ามาทำงานประเทศไทยเสียเงินเสียทองให้เขา เก็บได้มาได้หมื่นครึ่งหมื่นก็ให้ราชการเฮงซวยห่วยแตกเฮงพวกเดรัจฉานอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยนะครับมาเพื่อมาทำงานในประเทศไทยนั่นแหละครับ ประเทศพม่า แล้วปฏิวัติรัฐประหารในเมื่อวานเนี่ยนะ ต่อไปในวันข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไง มันยิ่งบอบช้ำมันยิ่งเลวร้ายพวกทหารมันก็ยิ่งรวยมีเงินมีเพชรมีพลอยเต็มมือเต็มคอมีเครื่อง อะไรนะครับชั้นยศเหรียญตราอะไรจะเต็มกันถึงจากนี่นะครับ จากหัวบ่านะครับจากไหล่นะครับจนถึงปลายนิ้วนะครับ ติดเหรียญตราเป็นทองคงทองคำเป็นอ้อยคอสร้อยเพชรเต็มไปหมดแล้วครับอวดร่ำอวดรวยแต่ประชาชนจะชิบหายตายหามตายโหงยังไงกูไม่เกี่ยวขอมีอำนาจเหมือนกับประเทศไทยยังไงอย่างนั้น เพราะว่าประชาชนเขาไม่มีแรงต่อสู้เหมือนกันเวลานี้ประเทศไทยประชาชนไม่มีแรงที่จะต่อสู้ไหนจะโควิดไหนจะเรื่องเศรษฐกิจไหนจะอีจิปาถะผมไปเห็นบ้านเมืองมา ค่อนข้างจะเวลาสั้นๆช่วงที่ผมหยุดพักไปหลายวันเนี่ย ได้เห็นเลยน้ำตาแทบจะไหล น้ำตามันไหลนองมาล้นมาสู่ ในเบ้าตาได้ยังไงไม่ทราบได้ เขาอดอยากแลนแค้นแสนเข็นร้านค้า คนละครึ่งคนขายคนละครึ่งเขาก็ไม่มีเงินที่จะเข้าบัญชีตัวเองไปจ่าย150 บาทเขาไม่รู้จะหามาจากไหนมาจ่ายร่วมกับรัฐบาลรัฐบาลให้วันละ150 บาทตัวเองก็ต้องจ่าย150 บาทด้วยเป็น300แต่ว่าตัวเองไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนเข้า150 บาท เพราะรัฐบาลแทนที่แจกเงินเป็นเงินสดเอาเถอะโครงการคนละครึ่งดีไม่ใช่ว่าไม่ดีมีการหมุนเวียนมีการอะไรเติบโตแต่ว่าเงินส่วนใหญ่มันก็เข้าเจ้าพวกเจ้าสัว เจ้ากับขุนนางขุนน้ำขุนนางอะไรกันทั้งนั้นแหละครับถ้าพูดไปก็ ไม่ได้ประโยชน์พวกผลอะไรขึ้นมาหรอกเพราะว่ามันชินกันซะแล้วประเทศไทยเนี่ยพูดไปก็เหมือนน้ำตาจะไหลเงินทุกบาททุกตังค์เขานั่นแหละครับไปซื้อกระเทงแดงขวด10 บาท15 บาทลิโพวิตันดีน้ำจะหลังฉลาม ไอ้พวก คาราบาวแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พวกสินค้านะครับของบริษัทใหญ่เซเว่นอีเลฟเว่นซีพงซีพี ตาสีตาสาขายข้าวแกงข้างถนนน้อยครับที่จะได้เงินแม่ค้าส้มตำยังปิด ปรับปรุงกิจการไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เวลาจะเปิด ความระยำตำบอลที่ไปเห็นมาเนี่ยพม่า นำไปใช้แล้วครับเป็นต้นแบบ จากประเทศไทย แล้วความชิบหายก็กำลังจะเกิดขึ้นในภูมิภาค เพราะว่าแย่งมรดกของประเทศเอาเพชรเอาพลอยเอาน้ำมันใต้ดินสินแร่ในอากาศ กิจการโทรทัศน์โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเหล่านี้ เป็นที่หอมปากหอมคอเป็นที่น้ำลายไหลน้ำลายสอของผู้มีอำนาจทั้งนั้นแหละครับขายดินขายทรายขายหินก็โอ้มันล้าหลังครับเวลานี้เขาขายอากาศขายแสงแดดกันนะครับ รัฐบาลพม่าก็มีพร้อมผ่ามุ้งผ่าไม้ก็มีครบ ก็ขอให้ ไม่รู้นะครับเวลานี้ทุกคน ก็ แสดงท่าทีประนามนี่อเมริกาเขาขู่หึ่ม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 บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลพม่าคุณจะยึดยังอำนาจไปแล้วคุณต้องปล่อยตัวองซานซูจีนะรีบปล่อยตัวองซานซูจีและคณะ ที่ถูกกักบริเวณหรือไปทำยังไงก็ไม่ทราบได้ไม่รู้ว่าวันนี้ คุณองซานซูจีจะ หลุดพ้นจากบ่วงกรรมบ่วงมารบ่วงเวรกัน น่าสงสารเธอนะชีวิตเธอทั้งชีวิตนะ ผูกพันความระกำลำบากกับคุกกับตารางถูกกักบริเวณอย่างนี้มาตลอดชีวิตตั้งแต่สาวยัน เป็นผู้สูงวัยอายุ70-80แล้วมั้งเวลานี้นะครับน่าเอ็นดูเธอทีเดียวเป็นนักต่อสู้ที่ยืนหยัดกับประเทศเพื่อจะให้ประเทศพ้น จากความ เดือดร้อนแสนเข็ญความ น่าเอ็นดูครับ คิดไปคิดมาพี่น้องไม่รู้คิดเหมือนผมมากกว่าคิดถึง นายกปูยิ่งลักษณ์ ที่เธอถูกกระทำ ประหนึ่งเดียวกับเมื่อวานนี้ที่นายก หรือประธานาธิบดีของพม่าอย่างองซานซูจีท่านโดนกระทำชาวโลกเขาประนามหยามเหยียบ แต่ทหารมันไม่สนใจ อะไรเลยทั้งสิ้น มึงจะเป็นจะตายก็ช่างขอให้ครูและบริวารลูกหลานหว่านเครือทั้งหลาย อยู่กันอย่างอิ่มหมีพีมัน เหยียบหัวประชาชนได้ พร้อมที่จะเหยียบและถุยน้ำลายใส่นั่นคือ ทหาร